สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช็อกบอลกับเกม PokeSaga นะครับในคลิปนี้จะมาลองผ่านด่านซากมังกรกับ ไอ ดี นี้กันนะครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะฮะไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเล่น ไอ ดี นี้เท่าไหร่แต่ก็พยายามผ่านให้มันได้อยู่นะครับต้องบอกว่าถ้าคลิปนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวมี อี พี สองนะเดี๋ยวจะขึ้นว่าคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันเนาะนะฮะถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวเจอกัน อี พี สองนะครับผมโอเคมาเช็คกันก่อนดีกว่าตอนนี้ผมเลเวลประมาณหกสิบสี่นะครับผมมาไม่ต้องประมาณหกสิบสี่แหละนะนะครับแต่ยังอัพไม่ได้เพราะว่าเงินไม่มีแล้วเงินไม่มีแล้วเห็นไหมเงินหมดแล้ว นะครับก็ตอนนี้พลังรวม ห้าแสนสี่หมื่น นะครับยังไม่แตะล้านสักทีเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปไม่เข้ามาเล่นนะครับผมก็หายบ้างไม่หายบ้างเนาะนะครับโอเคมาผ่านด่านสมกรต้องบอกว่าด่านเนี้ยยากมากลูเกียตอนนี้เหลือ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มาลองดูกันคิดว่าอันนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะกำหนดพลังที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น เรา ห้าแสนสองหมื่น คิดว่าน่าจะพอไหวอยู่ เลซิลัมอู้อันนี้เคยเป็นปัญหาของผมมากในโอ้โหน่าจะเป็นปัญหาต่อเนื่องเลยเนาะ คือมันเคยเป็นปัญหาของผมมากในไอ้นี่เว้ยในอ่าเขาเรียกว่านะ ไอดีหลักของผมนานเมื่อนานมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าคือไม่เน้นไม่เน้นดาวนะเอาแค่รอดไว้ก่อนนะครับ โอเคปืดโอเควีตินี่นี่พึ่งพาได้เหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกไปได้วีตินี่มาคือดีมากนะครับเพราะว่ามันช่วยทุกอย่างอ่ะช่วยทุกอย่างช่วยผ่านด่านช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นอ่ะช่วยทุกอย่าง นะครับปุ๊โอ้เฮ้อสีดาวเรา ได้ไหมเอ้ยยังได้สีดาวมาครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะครับเฮ้ย ต้องบอกว่าด่านเนี้ย พูดไปยังวะเมื่อกี้ <laughs> ลืมช่างมันอ่ะพูดใหม่ด่านเนี้ยเป็นด่านที่ผมผ่านยากมากในสมัยก่อนสมัยแรกๆนะคือไม่รู้ทริคไม่รู้การจัดทีมไม่รู้การใส่นู่นใส่นี่นะใส่ของมั่วๆนะครับก็ ผ่านยากมากพอรู้อะไรมากขึ้นแล้วมันก็ผ่านง่ายขึ้นเนาะนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะผ่านด่านด่านเมื่อกี้เนี่ยนะครับคือโคตรจะนานบอกเลยว่าโคตรจะนานต้องวงเล็บไว้เลยว่าโคตรจะนานนะครับ เออนานสุดๆแต่นี้น่าจะได้อยู่มั้งถ้าผ่านในคลิปเดียวก็จะได้ไม่ต้องขึ้นว่า อี พี หนึ่ง อี พี สอง อะไรไม่ต้องขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านก็เจอกัน อี พี สอง ทุกคน <laughs> นะครับโป๊ะเรียบร้อยผ่านว่ะ ถ้ามันผ่านหมดนะถ้าได้กีตีน่าใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปอัดแล้วผมจะไปเล่นด่านนี้ให้ดูด่านที่เป็นลูเกียที่มันยากๆเมื่อกี้ให้ดูนะครับคือมันยากจริงนะฮะคือปัญหาคือเซเลบี้โดนลูเกียแบบโบ๊ะทีเดียวคือแตกเลยนะครับอาศัยดวงด้วยอาศัยดวงด้วยบอกเลยนะครับคืออาศัยดวงด้วยเว้ยด่านด่านลูเกียโชว์อือเจอเรคูซ่า ก็ไม่น่าจะซ่าเกินมือเราหัวเรียบร้อยโอ้ยง่ายว่ะคือผ่านด่านลูเกียมาคือจบเลยเนี่ย เออผมก็จำไม่ได้เว้ยนะฮะคือไอไอดีหลักที่ผมเคยเล่นมามันไม่ได้ติดด่านลูเกียเว้ยก็ติดหรอวะน่าจะติดแต่ติดไม่นานเท่าเท่าเท่าไอดีเนี้ยแต่ไอดีหลักผมที่เคยติดอะติดด่านเลซิลัมเว้ยเลซิลัมสองตัวเมื่อกี้เนี่ยคือโดนปาดปัดแปดคือแตกหมดเลยแล้วตอนนั้นบอกเลยว่าอ่าเลซาดอนเนี่ยยังไม่ยังไม่มีร่างเมกาด้วยนะครับก็น่าจะทำให้ ยากกว่าตอนนี้เยอะนะครับผมตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะง่ายกว่าแหละนะแต่ผมอาจจะจัดทีมไม่ดีด้วยแหละนะ ก็เลยทำให้ผ่านลูเกียยากเลยผมไปให้ดูว่ามันยากยังไงนะครับแต่อาจจะฟุกรอบเดียวผ่าน ก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โชวะเรียบร้อยไม่ตายเหรอนี่ไงอุ้ยทุกคนผมว่าผ่าน <laughs> สบายแหละนะอุ้ยผ่านด่านลูเกียคือจบเลยเหรอโอ้โหอย่างแจ่มพวดเข้าไปแตก ยิง แตกเรียบร้อยครับสี่ดาวฮ่าฮ่า ทุกคน เอาว่ะเรียบร้อยครับผมนะผมผ่านด่านซากมังกรแล้วสรุปไม่ต้องมี อี พี สองนะสำหรับการเล่นด่านซากมังกรเนอะเดี๋ยวไปดูอันอื่นแทนแล้วกันเนาะนะครับเรียบร้อยกิราติน่าของเรามาแล้วนี่ มาเลยครับหิวไก่ผ่านกิจกรรมผ่านด่านได้รับกิราติน่าทุกคนตกใจหมดแล้วใครตกใจเหรอ โอเคมาด่านลูเกียดูเล่นดูนี่ด่านนี้ พลังอ่าที่ด่านต้องการนี่คือ สี่แสนเก้าหมื่น ผมพลังประมาณ ห้าแสน กว่าก็ยังไม่รอดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูว่าเซเลบี้โดนยังไง เมื่อกี้ที่ผมเล่นเองมันฟุกผ่านเว้ยเสียดายที่ไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยมา wave แรกใช่ไหมก็จะตายแล้วสำหรับเซเลบี้นะครับผมอันตรายหน่อยมันอันตรายไม่รู้จะพูดไง <laughs> ไม่รู้จะพูดคือมันอันตรายอ่ะถ้าเซเลบี้ตายคือจบแต่งั้นก็ตายเซเลบี้ไงก็ตายบอกเลยไงก็ตายไปตายด่านสุดท้ายนะครับผมแต่รอบที่แล้วคือฟุกมันฟุกหน่อยที่เซเลบี้มันไม่ยอมมันไม่ตายเว้ย อ้าวรอบนี้เซเลบี้ได้ไปต่อเพราะว่าผมผมจะไปอัด speed เพิ่มนะเซเลอ่าอัด speed ให้วีทีดีเพิ่มมันก็เลยได้ตีก่อนหรือลูเกียมันไม่ตีต่อปกติลูเกียเวลามันกด skill หนึ่งใช่ไหม ซีวับมันอ่ะมันจะตีได้ต่อเนื่องไว้และเซเลบี้มันก็จะตีเซเลบี้เซเลบี้ก็ตายหาไปจบแค่นั้นโอเคเปิดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเบอร์รี่ครับผมแล้วก็เปิด damage เลยครับ เปิด damage เลยครับคือเน้น damage แล้วตอนนี้นะครับผมเอาแรงๆไปก่อนปืดนะเหลือลูเกียตัวเดียวอ่ามันจะไปตีเซเลบี้เห็นไหมเซเลบี้ไงก็โดนทีเดียวดอกดอกเดียวตายปึ๊บเรียบร้อยอ่ะก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าที่ผมไปเพิ่ม speed มามั้งผมเลยผ่านนะครับผมเออเนี่ยแหละเหตุผลที่ผมผ่านนะครับก็นานมากกว่าผมจะผ่านนะครับก็ที่เหลือเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมค่อยไปเคลียร์ด่านเนาะนะครับเดี๋ยวเจอกันใน live stream อาจจะเย็นตอนเย็นหลังจากลงคลิปนี้แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะครับสรุปได้กิราติน่ามาแล้วนะครับผมก็นิสัยโบราณเนาะนิสัยที่ fix ไว้แล้วสำหรับอ่ากิราติน่าเนาะนะครับโอเค วันนี้ก็เลเวลหกสิบสี่นะครับอ่าคิดว่าผมน่าจะเล่นจนกว่าจะ อ่าพอใจเนาะแล้วค่อยแจกแล้วกันเนาะ ไอ ดี นี้แล้วก็จะสมัคร ไอ ดี ใหม่เล่นอีกทีหนึ่งทีหลังไม่แน่ใจผมก็สมัครใหม่เพราะว่าขี้เกียจพูดตรงเลยขี้เกียจมาก <laughs> ขี้เกียจมากเลยนะครับคือต้องมานั่งเล่นใหม่โฟกัสสอง ไอ ดี อะไรเงี้ยมันมันปวดหัวทุกคนนะนะครับโอเค ก็ใกล้จะได้สุ่มกาชาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้สุ่มในไลฟ์หรือเปล่านะฮะก็เก็บอีกหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะครบ เก้าพัน ตอนไหน แต่ว่าเดี๋ยวคือครบปุ๊บจะสุ่มปั๊บเลย ผมไม่ค่อยสนอะไรเท่าไหร่ คืออยากได้ทรัพยากรอ่าตรงนี้มาใช้มากกว่านะครับ แต่ต้องดูดีๆว่าในวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรมานะครับผม โอเคสรุปนะกิราติน่านะครับผมมาแล้วนี่ไงนิสัยโบราณนะครับ ล็อกไว้ก่อน นะครับผม ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ปั้นนะครับ คือน่าจะเอาไว้ประดับเฉยๆ เวลาได้โปเกมอนใหม่มาก็มาเช็คตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เราก็ได้ status จากกิราติน่าเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่ากิราติน่าที่เราได้มาเนี่ย status ที่เราได้เพิ่มมาจะศูนย์จุดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปเนี่ยเวลาเราได้โปเกมอนใหม่ทุกตัวเนี่ย หรือเวลาเราพัฒนาร่างโปเกมอนใหม่ๆมาเนี่ย เราจะได้ status ด้วยนะครับ คือเล็กน้อยอย่างที่ผมบอกไปเล็กๆน้อยๆ คือสำคัญหมด เพราะฉะนั้นหาโปเกมอนมาใหม่ซะนะนะครับ นี่ ได้เลือดมา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะใช้ได้เหมือนกันนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมนี้ก็ผ่านด่านซากมังกรแล้วเย่ หลังจากที่ติดด่านตรงนี้มานานนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไป ลุยด่าน Green Zone ต่อเนาะนะครับ Green Zone ก็มีโปเกมอนแจกเยอะแยะมากมายเห็นไหมนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่โปเกมอนที่เก่งกาจอะไร แต่มีเอนเต้ให้แต่ก็ไม่ได้เก่งกาจแล้ว แล้วก็ด่าน Green Zone ตรงนี้นะครับกำหนดพลังที่ด่านสุดท้ายเท่าไหร่ ห้าแสนหก เดี๋ยวค่อยไปเล่นกันใน stream แล้วกันเนาะอาจจะได้เปิดกาชาในโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปในชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมไปดู stream นะตอนเย็นถ้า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 ได้มานะ